เจมไปอาบน้ำ น้องเชอ เชออาบน้ำเร็ว อยู่ไหน เชออยู่ไหน อ้าว อาบน้ำเร็วปากคนสวยของแม่มา เร็ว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  อาบน้ำมาลูกปะมุ้ยเก่งจังเลยมา อ้าว เชมอยู่ไหน มาอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยอ้าวอยู่นี่เหรอ ทำไมแอบเก่งจังเลยอ่ะ มาเร็วคนสวยไปอาบน้ำกับแม่เร็วมา คนเก่งแล้วมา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  โอ้ยพูดง่ายจังเลยลูก ไปอาบน้ำกันเร็ว มาแม่จะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวไหม น้องเชอไปเที่ยวไหมคะ เที่ยวเหอะ ไปเร็วไปเที่ยวเร็ว โอ้พูดง่ายจังเลยค่ะ มาลูกปะภาษาปะ มาเร็ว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  โอ้พูดง่ายจัง พูดง่ายจังเลย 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 พูดง่ายมาก พูดง่ายมากเลย ไปแล้ว ค่ะแค่นี้ละค่ะทุกคนขอตัวจัดการกับเด็กน้อยขั้นเด็ดขาดก่อนค่ะไปอาบน้ำเลย